ต้นน้อยหน่า ออกดอกแล้ว
ออกดอกเต็มไปหมดเลย นี่
อันนี้มะกรูด
สงสัยจะเป็นโรค โดนแมลงบุ้งบางทำลายไปเลย นี่แหละ
อันนี้มะนาว
เป็นโรคค่ะ
นี่มะยม สวัสดี
โอ้โทษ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  นี่น่าจะส้มโอนะ ทำไมเป็นอย่างนี้
ทำไมมาเหมือนมะกรูดเลยล่ะ
ใบไม่ใช่ถุงอะไรมาเต็มเลย
นี่ ฝรั่งออกลูกเต็มเลย มะม่วงอกล่อง
ไม่
ตีนเป็ด
น่าจะตัดหญ้าไปแล้ว
อันนี้ฝรั่ง ทำไมต้นมันไม่โตเลย
มันปลูกทีหลังต้นเนี้ยเมื่อก่อนมันตายแล้วก็ไม่โตทำไงกับมันดี
ชมพู่
จะไม่รอด
อะโวคาโด
พอมันแรงแล้วมันก็เป็นอย่างนี้นะคะ
เห็นพืชดูใบ
ไม่น่าก็คิดว่าคงไม่ได้กิน
อันนี้กระเพรา กับมะนาวลูกด้วยกัน โอ้ มีลูกสองอัน
สองลูก
น่าจะได้กิน
ไหนนะน้องเห็นอยู่ลูกเดียว อ๋อโอเค
อันนี้ ปี ปี
อกล่องค่ะ ชิบชิบ แล้วจ้า
ส้มโอ